เผยข้อมูล Galaxy Z Flip FE อาจใช้ชิป Exynos 2400e แบบเดียวที่ใช้ใน S24 FE มีข่าวลือเรื่องชิปประมวลผลที่ใช้งานใน Galaxy Z Flip FE ว่าที่จอพับรุ่นประหยัดรุ่นแรกของ Samsung กันอีกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือออกมามากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชิป Snapdragon 8 Elite รุ่นลดคอ หรือจะเป็น Exynos 2500 แต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะไปจบที่ Exynos 2400e แล้วล่ะครับ โดยทางเว็บไซต์ Android Authority รายงานว่าจากการวิเคราะห์โค้ดจากแหล่งที่เชื่อถือได้ จอพับรุ่นนี้ที่มีรหัส B7R จะใช้ชิปประมวลผล S5E 9945 ซึ่งก็ไปตรงกับ Exynos 2400 ทับ 2400e ซึ่งในรุ่นชิป Exynos 2400e เคยถูกใช้งานมาใน Galaxy S24 FE มาแล้วครับ โดยมีคอ Cortex X4 ที่มีความเร็ว clock ต่ำกว่า Exynos 2400 ซึ่งข่าวลือนี้ก็ไปขัดแย้งกับข่าวลือต่างๆ ที่เผยว่าจะใช้ชิป Exynos 2500 แต่การผลิตของชิปรุ่นใหม่นี้ ก็ดูเหมือนว่าจะเจอปัญหาต่างๆทำให้ไม่สามารถผลิตเต็มกำลังได้เพียงพอต่อการใช้งานครับ ซึ่งเป็นผลทำให้ Galaxy S25 Series ต้องใช้ Snapdragon 8 Elite ครบทั้ง 3 รุ่นมาแล้วครับ เรียกว่ายังไงเราต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่า Galaxy Z Flip FE จะใช้งานชิปเซตรุ่นไหนกันแน่นะครับ